วันนี้จะมาพูดเรื่อง เจอคู่อย่างสายฟ้าแลบสายฟ้าฟาด เรื่องคู่มักจะดูจากดาวพฤหัสเป็นหลัก ชาวราศีกรกฎ ดาวเสาร์เป็นดาวคู่ถึงจะมาพบอริช่วงกรกฎาคมถึงต้นพฤศจิกายน ก็ไม่น่าเป็นห่วง เพราะมีพฤหัสมาคู่ด้วย ก็จะกลบความไม่ดีให้กลายเป็นดี พอมาพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ย เสาร์ก็จะย้ายไปเรือนคู่ มีพฤหัสย้ายตามมา จะต้องได้คู่อย่างแน่นอนค่ะ ราศีตุล มีคู่จากการที่มีพี่น้อง เพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหาย เป็นคนที่จะนำพาความรัก ทำให้ได้เจอคู่ ราศีกัน จะมีคู่ที่ร่ำรวยมาก ช่วยในการเรื่องเงินเรื่องทอง ไปอีก สามถึงสี่ ปี คู่จะมีความรักและช่วยเหลือเกื้อหนุนเป็นอย่างดี ซึ่งก็จะให้ความสุขสมบูรณ์พูนสุข จนกระทั่งน้ำหนักขึ้นเป็นอย่างมาก ต้องระวังโรคอ้วนด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุนเคยเจอมรสุมเรื่องความรัก เลิกรา แยกจาก ตอนนี้เป็นไมพบกัมมะ ก็จะมีความคิดที่จะร่วมสร้าง แถมงานก็จะรุ่งอีกด้วยค่ะ ราศีเมถุน นอกจากจะได้คู่ การงานดี การเงินก็ยังร่ำรวยอีกต่างหาก แถมมีพ่วงท้าย อาจจะมีบุตรให้เชยชมด้วยนะคะ ทั้งสี่ราศีนี้ นับว่าได้เจอคู่ที่ดีเป็นอย่างมาก มีความร่ำรวยเกื้อหนุนให้หน้าที่การงาน บ้านช่องเรือนหอ มีความใหญ่โต มีความมั่นคง ถ้าหากใครไม่ดูแลให้ดี ปล่อยให้หลุดมือไป ถือว่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ อย่างไรความรักดีแล้ว ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง และกดติดตามทางช่องนะคะ